ใครว่าของถูกและของดีไม่มีในโลก ผมจะบอกว่าของถูกและของดีมีอยู่ในโลกนะครับ แล้วตอนนี้มาอยู่ที่นี่แล้วกับ Huawei Watch Fit ไปดูกัน
JazzUp Talk.
Oh, yeah.
And I'm on a roll. Yeah, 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 I'm in control. Yeah, yeah, I'm in control. Yeah, yeah, yeah. And I'm on a roll. Yeah, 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 I'm on a roll. And I'm on a roll.
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ JazzUp Talk นะฮะมาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ วันนี้ผมจะเอาอีกหนึ่งแกดเจิตดีๆนะครับ ที่ต้องบอกว่าคุ้มจริงๆ ยิ่งสายออกกำลังนะครับ สายที่ออกกำลังกาย คนที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย ผมแนะนำเลยนะฮะกับเจ้านี่เลย Huawei Watch Fit นะครับ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยนะครับ สำหรับเจ้านาฬิกา Huawei Watch Fit ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าประสิทธิภาพมันคุ้มค่าเกินราคานะฮะกับราคาแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่บริษัท Jaymart ได้เอื้อเฟื้อ แกดเจิตดีๆมาให้ทางเรารีวิวนะฮะ ก็ไงท่านไหนสนใจนะครับ ไปติดตามเลือกหาเลือกซื้อแกดเจิตนะครับ ดีๆ ราคาถูกๆนะครับ ได้ที่ช็อปของ Jaymart ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับ อ่ะ กลับมากันที่ Huawei Watch Fit ฮะ ตัวนี้นะฮะ จะเห็นว่าตัวเล็กๆนะฮะ หน้าตามันก็จะดีไซน์ออกมาคล้ายๆพวกนาฬิกาฝั่งที่เป็นแบรนด์หน่อยนะฮะ แต่ว่ามันจะแบบสเกลมันจะยืดๆนิดนึงเห็นไหมฮะ อ่า แต่ใส่แล้วค่อนข้างกระชับนะ เดี๋ยวผมจะแกะมาให้ดู อ่า มาลองทาบข้อมือกันเลยฮะ อ่า โอเค เนี่ยผมผมเป็นผู้ชายนะ ผมใส่ผมยังว่ามันเฮ้ยโอเคเลยนะ มันดูเออก็แมนแมนดีนะ มีปุ่มเดียวครับ ปุ่มตรงนี้ข้างๆอ่าวัสดุค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูแล้วแบบ ไม่ได้ดูแล้วแบบราคาถูกอะดูแล้วโอเคอะนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องกันดูนะฮะ กดปุ่มด้านข้างค้างไว้แป๊บหนึ่งมันจะขึ้นโลโก้ Huawei ไหมฮะ แล้วก็มันจะสั่นตึ๊กหนึ่งเพื่อ เข้าสู่เครื่อง พอดีเครื่องนี้ได้ทำการตั้งค่าอะไรไปแล้วเนาะมันก็จะโผล่มาที่หน้าจอเลย เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของเมนูการใช้งานต่างๆของมันนะฮะ สำหรับเจ้า Huawei Watch Fit ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะครับมีมาครบถ้วนนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวัดการเต้นของหัวใจนะครับ ตรงนี้ผมชอบมากวัดความเครียดนะฮะบางทีอันนี้เป็นฟังก์ชันที่ผมชอบมากนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเรามีความเครียดมากน้อยแค่ไหนนะฮะจะได้ควบคุมสติอารมณ์ให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับ แล้วก็อุณหภูมินะฮะมีเพลงมาลงในนี้แล้วก็เชื่อมต่อกับบลูทูธฟัง ผ่านหูฟังบลูทูธได้ด้วยนะฮะแล้วก็มีการนับก้าวเดินนะครับ และที่สำคัญยังมีโหมดของการออกกำลังกายต่างๆ อีกมากมายนะฮะ รวมถึงการจับการนอนหลับนะครับ โหมด การฝึกหายใจนะครับ สภาพอากาศจับเวลาตั้งเวลานะครับ ทำได้เยอะแยะมากมายเลยฮะเป็นไฟฉายก็ได้นะฮะทำได้หลายอย่างเลยนะครับจะบันทึกการออกกำลังกายคุณก็ได้ รวมถึงตั้งค่าให้มันเป็นเหมือน ดูโปรแกรมการออกกำลังกายก็ได้ว่าคุณต้องการจะออกกำลังกายอะไรนะฮะมีให้ให้เลือกเยอะมากเลยสำหรับรุ่นนี้เจ้า Huawei Watch Fit นะฮะ แบตเตอรี่ของมันเนี่ย ว่ากันว่า standby ได้นานยาวนานมากนะถึงสองสัปดาห์นะแล้วก็ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็ ตัวของจอมันค่อนข้างจะสวยงามเลยนะฮะ touch ก็ค่อนข้าง smooth ดีนะฮะ ตัวสายเป็นสายที่ทำมาจากน่าจะวัสดุเป็นซิลิโคนเนาะวัสดุก็ดูดีนะฮะ ตัวนี้หน้าจอนะจะมีขนาด หนึ่งจุดหกสี่ นะครับเป็น AMOLED Display นะครับแล้วก็จะมี อันนี้เจ๋งมากนะจะมีเหมือนกับว่าเป็น ท่าตัวอย่างอ่ะให้เราเลือกออกกำลังกายได้อีกสิบสองท่วงท่าเนาะจะมีเป็นแบบแอนิเมชันออกมาเลยนะฮะแล้วก็จะมีโหมดที่ออกกำลังกายให้เราเลือกอีกถึงเก้าสิบหกโหมดนะครับรวมถึงตรงเนี้ยนะฮะจะมีในเรื่องของ built-in จี พี เอส ในตัวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณไปวิ่งคุณสามารถ track เส้นทางของการวิ่งคุณได้ว่าคุณวิ่งไประยะทางเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วก็อันนี้คือสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับนาฬิกาประเภทที่ใช้ออกกำลังกายนะฮะคือ การกันน้ำอันตัวนี้คือกันถึงระดับ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับก็คือใช้ล้างมือว่ายน้ำใช้ออกกำลังกายอะไรได้สบายมากเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับแล้วเขาก็มีหลายสีนะผมจำไม่ได้ผมรู้สึกว่าจะมีสักสี่สีนะสีที่ผมได้มารีวิวให้ดูเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ก็ค่อนข้างสวยเรียบๆหรูๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสนใจนะครับในนาฬิกาเจ้า Huawei Watch Fit ตัวนี้นะครับ สามารถไปหาซื้อได้นะครับ ตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ข้างล่างก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปดูที่ช็อปของ Jaymart ทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้ แล้วก็ต้องฝากประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะฮะ ตอนนี้เนี่ยทาง Jaymart เขามีทำเป็นระบบ system ที่เป็น J Point สะสมคะแนนด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณผู้ชมไปซื้อนะครับอุปกรณ์ gadget โทรศัพท์มือถือหรืออะไรก็แล้วแต่กับ Jaymart เนี่ย คุณจะได้ J Point ซึ่งสามารถนำ J Point เนี่ยไปแลกใช้เป็นส่วนลดกับธุรกิจในเครือ Jaymart ซึ่งมีเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ลองไปค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูนะฮะ ก็ถือว่าเป็น คืนกำไรให้กับคุณลูกค้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอบคุณนะครับทาง Jaymart มากๆที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์มาให้ทางเราได้รีวิวนะครับโอ้โหดีใจจริงๆนะครับปกติไม่มีสปอนเซอร์เลย อันนี้เป็น อี พี แรกที่สปอนเซอร์เข้านะ ต้องขอบคุณมากแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ รายการ JazzUp Talk นะครับ จะเอา gadget อะไรมาแนะนำให้กับคุณผู้ชม ได้ดูกันอีกนั้นนะครับ ติดตามกันได้ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีนะครับ